ชาวเน็ตเกาหลีไม่ปฏิเสธภาพนี้ของลิซ่าBLACKPINKยอมรับเธอสวยจริง เป็นอีกหนึ่งศิลปินสาวระดับโลกของวงการสำหรับสาวลิซ่าBLACKPINKหรือลลิษามโนบาล โดยล่าสุดในฟอรัมชุมชนออนไลน์ ชาวเน็ตยืนยันว่าลิซ่าBLACKPINKดูดีที่สุดเมื่อผมและหน้าม้าของเธอสีดำสนิท ชาวเน็ตยังให้ความเห็นว่าสไตล์ดังกล่าวทำให้ใบหน้าของเธอมีรูปที่ชัดเจนขึ้น ในส่วนความคิดเห็นชาวเน็ตต่างชมเชยลิซ่าในรูปลักษณ์ของเธอ แต่ยังกล่าวถึงบุคลิกที่ใจดีของเธอเน้นย้ำความงามของเธอด้วยวาจา ปฏิกิริยาบางอย่าง หน้าตาของเธอสวยแต่ฉันชอบเพราะเธอใจดี บุคลิกภาพสำคัญกว่า แต่ในความคิดของฉันลิซ่าคือที่สุด เธอทักทายแฟนๆทุกคน รับของขวัญ และไม่ทิ้งบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตร